สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เข้าสวนอีกแล้วทุกคน แฟงของอำพรทุกคน ออกดอกงามงามพี่น้อง ออกดอกแล้วก็ กำลังสิมีลูกให้เฮากินพี่น้องค่ะ แฟงนี่ พี่น้องเบิ่งกำลังสิมีลูกค่ะ นี่ค่ะ ปลูกไว้แล้วก็จะมีถาคานให้มันไต นะคะ พี่น้อง พาเขามาส้มสวนอีกแล้ว เขามาเข้าสวนอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งบักกอหูยพี่น้องลูกใหญ่ค่ะเคิมด้วยนี่พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง ลูกใหญ่มากทุกคน ต้นนี้ กินบ่หมดพี่น้อง ปลูกอีกสี่ต้น วันนี้จะมาเก็บพริกแดงๆทุกคน เก็บพริกแดงไปกิน เพราะว่า บ่มีพริกกิน สิเก็บ ให้มันเยอะๆเลย เพราะว่าเมื่อเช้านี้เห็นพี่น้อง เมื่อเช้านี้เห็นว่ามันไอ้ดกแห้งพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งพี่น้อง กิ่งแทบหักคุณนะพี่น้อง อำพรว่าสิมาเก็บ ไปเข้าตู้เย็นไว้ เพราะว่าบ่มีพริกกินแล้วพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเขาบ่ได้ซื้อปีนี้อำพรบ่ได้ซื้อพริกกินเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอำพรปลูกไปกินคน หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่หน่วยดกพี่น้อง บักพริกกะเหรี่ยง ความสุขคนเฮาไม่เหมือนกัน อำพรก็เป็นคนชอบปลูกนะคะ ชอบปลูกแล้วก็เราก็จะมีกินอย่างนี้โอ้ยยุ่งกับหลายเด้อพี่น้องอย่าว่ายุ่งบ่หลายเด้อพี่น้องค่ะ ก็ใส่แขนยาวอยู่แหละแต่ว่ายุ่งมันเยอะ มันแรงเหลือเนาะค่ะเนาะ อำพรก็ บ่มีพริกกินพี่น้องก็เลยมาเก็บหลังบ้าน ซ้ำเฮาว่างเฮาเก็บแล้วก็ไปเด็ดขวนมันออก ใส่ตู้ไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะต้นหนึ่งสองต้น ก็กินบ่หมดพี่น้องกันหูจักปลูกนะ ปลูกพริกปลูกพริกมันก็ปลูกบ่ยากดอกพี่น้องเพาะกล้าแล้วก็มาปลูกใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็บ่ได้ว่า มากมายเด้พี่น้องใส่ปุ๋ยคอก นี่ค่ะ ต้นนี้อำพรสิเก็บให้หมดเลยทุกคน นี่พี่น้อง มาทักทายพี่น้อง หน่วยง่ายไงพี่น้องพริกอันนี้ เผ็ดเป็นที่หนึ่งพี่น้องค่ะ เผ็ดเผ็ดแดง พริกนี้เผ็ดมาก อำพรบ่ได้มีงานนะพี่น้อง เพิ่นนัดอำพรเพิ่นแหละวันที่ วันที่สิบห้าพี่น้องอำพรก็อยู่บ้านซื่อๆแต่ก็วันที่สิบนี่ก็มีไอ้ ประชาคมไห้พี่น้อง อำพรอำพรตกหล่นไห้พี่น้องค่ะลืมแจ้งไห้แม่พี่น้องจะว่า คิดเบิ้งข่อยเบอร์ปานไหนแจ้งแต่หน้าพี่น้องหน้าก็ แจ้งแต่หน้าลืมแจ้งไห้ไห้มันนะทุกคน หัวหน้าก็เลยเอิ้นไป ประชาคม วันที่ สิบ มื้อนี้ก็แปดมื้ออื่นเก้าวันที่สิบมื้อฮื้อพี่น้อง ก็สิได้ไปเช่าไปประชาคม ตรวจวัดแปลงนะคะทุกคน ก็บ่เป็นหยังเฮาเฮ็ดอีหลีนะพี่น้อง ก็สิได้พาหัวหน้าไปเบิ่งไร่อีกแหละพี่น้อง ไปดูไร่ วันนั้นก็พาหัวหน้า ไปวัดหน้า ให้เพิ่นวัดเพิ่นว่า สิบกว่าไร่เพิ่นว่า เฮาเฮ็ดจริงเฮาก็บ่ย้านเด้อเนาะพี่น้องนะ พี่น้องเบิ่งบักพริก ต้นเดียวเด้นี่พี่น้องท่านหมดอยู่ เพิ่นก็บ่อยากเอาไว้พี่น้องเพราะว่าพริกพริกแบบนี้คันเอาไว้นะพี่น้องมัน ประมาณว่ามันจะจะเน่าอ่ะทุกคน มันโดนฝนหลายมันก็สิเน่าพริกแบบเนี้ย ก็เลยสิเก็บ ไปไว้กินพี่น้อง ต้นหนึ่งนี่ ว้ายแม่นว่าเป็นโลพุ่นละพี่น้องอันนี้อำพรแต่งแต่งแต่งสาวให้เขา ต้นนี้นะอำพรแต่งสาวให้เขา ยังไม่ได้เอาปุ๋ยมาใส่เลยทุกคนยังไม่ว่างพอดีมีงานลำไยเนาะ ก็ไปเก็บลำไยประมาณ หกเจ็ดหมื่นนี่แหละ นี่ก็หมดแล้ว เพิ่นก็นัดวันที่สิบห้าอีกพี่น้อง นี่พี่น้องจะว่ามันดกปานใด ต้นหนึ่งก็กินบ่หมดพี่น้อง อำพรว่าสิเก็บเอาไปเด็ด ขวนพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเขากลับมาจากเฮ็ดงานดึกๆเสีย สิหาบักพริกตำก็บ่ต้องเดินมาหลังบ้านมันมืด นะคะ มัน เสพตัวเจ้าของพี่น้อง เนาะ นี่ค่ะ เอาคลิปยาวมาฝากทุกคน นี่แหละขยันลงคลิปเอาเด้อพี่น้อง ก็สิบอกจังใดแม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดอยากสร้างรายได้ นะคะให้ขยันพี่น้องให้ขยันลงคลิปอำพรก็ซอยบ่ได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดก็ซอยบ่ได้เด้อพี่น้องคันบ่ลงคลิปแม่นบ่ อยากได้แต่เงินเพิ่นเงินเพิ่นแต่บ่ขยันลงคลิป มันก็บ่ได้อำพรก็พยายามคือกันเด้อพี่น้องพี่น้อง ว่างแน่บ่ว่างแน่แต่ก็ว่า บ่อันนั้น พยายามสิเฮ็ดโตเจ้าของให้ ลงคลิปได้หลายที่สุดอะทุกคน พยายามแบบว่าต้นเดียวเด้อนี่พี่น้อง ต้นเดียวจะว่าเบิ่ง เกือบครึ่งโลอะ พยายามแบบว่าเออ ลงคลิปให้ได้มากที่สุดนะทุกคน เบิ่งพี่น้องกิ่งมันแถบหักนี่มันมันเน่าเด้อนี่พี่น้อง มันเหมือนจะเน่าเลยเพราะว่าเรา เข้าบ่ได้ พริกแบบนี้มันบ่คือพริกเขียวเด้อพี่น้อง พริกเขียวนี่มันสีแดงไปเลยอันนี้มันมันจะเน่าทิ้ง ให้เบิ่งพี่น้องค่ะให้เบิ่ง นี่แหละพี่น้อง ชนบทเฮา ปลูกไว้กินปลูกไว้ทานเอง อีหยังก็ปลูกพี่น้อง บักพริกต้นหนึ่งก็กินบ่หมดมันดกหลายพี่น้องค่ะ นี่แหละสิ่งที่อำพรชอบ บ่ต้องซื้อกินพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง คนเฮาก็มักบ่คือกันพี่น้องค่ะอำพรก็มักแบบนี้แหละทุกคน มีหลายคนอยู่ถามว่า ถามอำพรว่า พี่อำพรโสดเหรอก็จะ แม่นพี่อำพรโสดอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้อง พี่อำพรกับพี่ราตรีอ่ะโสด นะคะพี่ราตรีก็โสดพี่อำพรก็โสด ถามว่าเคยมีแฟนบ่เคยพี่น้องมีแฟนนะพี่อำพรกับแม่เลี้ยงเดี่ยว พี่ราตรีก็เคยมีแฟนแต่ว่า พี่อำพรก็บ่ฮู้อำพรก็บ่ฮู้ดอกว่าพี่น้องว่า คนเฮามันอยู่นำกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ ต่างคนต่าง ไปมีคนใหม่ต่างคนต่างไปใส่ชีวิตบ่แม่นติต่างคนต่าง ไปใส่ชีวิตใส่ชีวิตที่บ่คือกันนะพี่น้องมันก็เลยอยู่นำกันบ่ได้ ศีลไม่เสมอกันมันก็เลยอยู่ด้วยกันไม่ได้ทุกคน อำพรกับ กับหมู่อำพรกับลาตีนี่ บ่แม่นคนกินคนเที่ยวเด้พี่น้องให้เว้าตามความเป็นจริงซะ เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นคนว่า มักกินมักเที่ยวเด้พี่น้อง ลาตีก็บ่กินบ่กินเหล้าเด้อำพรก็บ่กินเด้พี่น้องอำพรนี่บ่แตะเลยเด้พี่น้องเหล้าเบียร์ เป็นคนแบบ มักสางซะด้วยซ้ำแต่ว่า มีแฟนก็ อยู่นำกันบ่ได้มีปัญหาหลาย ส่วนมากผู้หญิงที่มักกินมักสางส่วนมากเด้อพี่น้องบ่ได้ว่า ผู้ใดเด้อส่วนมาก คันผู้หญิงที่มักกินมักสาง สิเจอแต่แบบ ปัญหารุมเร้าเยอะทุกคนผู้หญิงที่บ่มักกินบ่มักเที่ยวนี่ อำพรก็อยากเจออยู่ที่พี่น้องอยากเจอผู้ชายที่แบบ พาเฮาเฮ็ดพาเฮาสะพี่น้อง บ่กินบ่ เล่นนะมีบ่พี่น้อง คือสิยากเนาะอยู่ผู้เดียวแหละดีแล้วพี่น้องค่ะ คือสิหายาก เอาอยู่ผู้เดียวดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องคิดหลายหากินเองเลี้ยงเจ้าของได้ก็พอเนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้พี่ให้น้องลำบากนำก็พอแม่นบ่พี่น้อง ขอแค่นี้แหละเนาะ ส่วนมากก็สิเห็น อำพรไปกับลาตีเนาะลาตีเป็นหมู่สนิทอำพรเด้พี่น้อง อำพรกับลาตีนี่เรียนมานำกัน นะคะเรียนห้องเดียวกันเรียนมาน้ำกันเต้หน่อยๆพี่พี่น้อง อีพ่ออีแม่ก็หูจักกันพี่น้อง จังว่า ลาตีนี่เป็นผู้หญิงที่อำพรไว้ใจแห้งพี่น้อง เบาอีหยังหรืออีหยังปรึกษาอีหยังได้ได้เข้าใจกันพี่น้องไปนำกันได้ นะคะ นี่เบิ่งพี่น้อง หลายบ่พี่น้องต้นเดียวสองต้น เบิ่งแล้วพรสิมาเด็ดขวน เด็ดขวนมันพี่น้อง นี่ก็เป็นฟักทองที่ปลูกไว้พี่น้องมันขึ้นแต่วันแวนบ่ติดเด้อพี่น้องเว้ย ทำแล้วแหละพี่น้องเด้ โอเคนะพี่น้องเนาะ เอาคลิป เก็บบักพริกมาฝากเอาคลิปยาวเลยพี่น้องมื้อนี้